สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับปานฝันแฟมิลี่นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมทางในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็ฟานนะครับพ่อขวานก็กราบขอบพระคุณนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะ <coughs> อ่าที่คอยช่วยนะครับผมนะครับอุดหนุนผลไม้นะครับช่วย อ่าช่วยคะแนนนะครับมาให้อ่ากับครอบครัวนะครับของน้องปานฝันนะครับได้ อ่าได้คะแนนนะครับจนได้ซื้อสับปะรดนะครับสับปะรดเพิ่งมาถึงนะครับเมื่อกี้เองนะครับเนาะ อ่าก็ต้องรอตามคิวนะครับเอ่อก็ดีนะครับพ่อขวานก็ อ่ายังไม่ได้ชี้แจงนะครับกับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับว่าที่พ่อควานนะครับได้ไลฟ์สดนะครับขายผลไม้ออนไลน์นะครับได้ อ่าได้คะแนนมาแล้วนะครับยังไงเนาะไม่เห็นสับปะรดให้น้องช้างได้ทานเลยเนาะนะครับพอดี อ่าเพราะว่านะครับเราต้องรอตามคิวนะครับเพราะว่าช้างตกงานก็หลายเชือกนะครับเนาะนะครับก็เขาวิ่งตามคิวนะครับพ่อควานก็สั่งสั่งลังเขานะครับก็ได้ลังเขาเนาะ อ่าพอดีนะครับก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะครับผมที่เมตตานะครับผมที่สนับสนุนอาหารนะครับอาที่ช่วยนะครับผมนะครับอ่า support นะครับช่วย อาหารการกินนะครับให้กับอ่าครอบครัวนะครับของน้องปันฝันนะครับเนาะ พ่อฟานก็ขอบกราบขอบพระคุณนะครับผมทุกๆท่านเลยนะครับเนาะก็ไม่ต้องเอ่ยนามนะครับ เอาง่ายๆคือขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่เมตตานะครับครอบครัวกับน้องปันฝันนะครับอ่าวันนี้นะครับผลไม้อ่าวันนี้นะครับ อาหารของน้องมาถึงแล้วนะครับผมนะครับก็ดีใจนะครับผมที่อ่าได้ทานแล้วนะครับ <laughs> อ่าสับรถมาแล้วนะครับพ่อฟานเพิ่งเอาลงมาเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะให้แม่หญิงทดลองเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ <coughs> นู่นกับคุณป้าส้มโอนะครับเดี๋ยวก็จะ อันขวาน ปานขวานเอ้ย แม่หญิงขอบคุณค่าก่อนแล้วแม่หญิง ดังๆ หิวไหม อยากกินไหม สับปะรดนะเอาไหม ขอบคุณค่าดังๆ โอเค <coughs> นี่นะครับ <laughs> ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่เมตตานะครับมอบอาหารนะครับ มอบคะแนนนะครับให้พ่อควานได้สั่งสับปะรดนะครับให้กับน้องๆช้างเนาะนะครับขอให้ อ่าแม่แม่ เอฟ ซี นะครับหรือผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผมนะครับอ่าที่ช่วยเป็นกำลังใจนะครับผมที่ช่วย อ่าครอบครัวนะครับของน้องปานขวัญนะครับพ่อควานก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับผมแล้วก็อย่าจนนะครับเนาะ ขอให้บุญรักษานะครับผมเทวดาคุ้มครองนะครับผมนะครับ อ่าขอให้บุญครั้งนี้กุศลในครั้งนี้นะครับผมที่อ่าแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมได้ช่วยอุดหนุนนะครับผลไม้นะครับให้ได้คะแนนนะครับได้สับปะรดให้กับน้องๆช้างได้ทานนะครับพ่อควานก็ขอให้กุศลครั้งนี้บุญกุศลในครั้งนี้นะครับขอให้ย้อนกลับศึกกลับคืนนะครับให้กับอ่าผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผมนะครับเนาะ อ่าร้อยเท่าพันเท่าหมื่นหมื่นเลยนะครับหมื่นหมื่นเท่าเลยนะครับที่มอบให้กับอ่าครอบครัวนะครับของน้องปานฝันนะครับสาธุบุญด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวพ่อควานก็จะอ่า เอาให้กับอ่าคุณป้าส้มโอเนาะนะครับผม <laughs> อ่าเดี๋ยวยังไงเนาะนะครับเห็นให้แต่ไม่หญิงเลยไม่เห็นให้ อ่าคุณป้าส้มโอนะครับเนี่ยพ่อควานก็จะ กำลังจะทยอยให้นะครับเพิ่งมาถึงนะครับแล้วก็พ่อควานก็เพิ่งลงด้วยนะครับ เหนื่อยนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นทรายของคุณพี่ปหกนะครับผมที่มอบมานะครับพ่อควานก็จะทยอยใส่นะครับเนาะ <laughs> ก็กราบขอบพระคุณนะครับผมคุณพี่ปหกด้วยนะครับผมที่ช่วย support นะครับ ให้อะไรหลายๆอย่างนะครับเนาะให้ ให้กับเสาหลักเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับของปันขวัญเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ ได้ทานแล้วนะครับผมนะครับคุณป้าส้มโอนะครับ อ่าน้ำ น้ำวันนี้ก็ไม่ไหลนะครับผมตั้งแต่เช้านะครับเพิ่งไหลนะครับผมนะครับก็เลย อ่าคุณป้าส้มโอยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ <laughs> ยังไม่ได้กินน้ำนะครับได้แต่กินแต่น้ำตอนเช้านะครับ ตอนเย็นยังไม่ได้กินเลยนะครับน้ำยังไม่ไหลมานะครับ ได้ทานแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูน้องทำอะไร ครับ ดีใจนะครับที่ได้สับปะรดให้แม่กิน <laughs> โอ้เล่นแล้วนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี น้องดีใจนะครับผมที่ช่วยครอบครัวนะครับ <laughs> อ่าที่ช่วยหลายชีวิตเลยนะครับน้องปานฝันนะครับเนาะ <laughs> โอ้นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับผมนะครับ <laughs> ขอบพระคุณปานฝันด้วยนะครับนะครับ <coughs> ขอบคุณปานฝันด้วยนะครับนะครับที่ช่วยดูแลนะครับหลายชีวิตเลยนะครับ อ่าทั้งพี่ๆทั้งครอบครัวนะครับทั้งลูกหลานอีกโอ้ยนะครับ ปานฝันนะครับ <laughs> เลี้ยง เลี้ยงหลายชีวิตเลยนะครับปานฝันของเรานะครับเนาะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมที่ใจดีทุกท่านเลยนะครับผมที่ อ่าพ่อควานนะครับได้มาพบเห็นกับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับอ่าทุกท่านนะครับผมที่ใจบุญนะครับผมที่ อ่า ที่ได้มาเจอนะครับผมนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านเลยนะครับผมเนาะนะครับผมพ่อควานก็ดีใจนะครับผมที่ อ่า ไม่เคย <coughs> อ่ายังไม่เคยเห็นเนาะนะครับ ผมเพิ่งมาเจอแบบนี้นะครับ ผมนะครับเนาะ อ่าเจอผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เจอแม่แม่ เอฟ ซี ที่ อ่าที่ใจ ใจเดียวกันนะครับ ผมที่ช่วยนะครับให้ครอบครัวของน้องปานฝันนะครับอ่าดีดีขึ้นนะครับเนาะนะครับ ถือว่า อ่าพ่อควานก็ก็เริ่มดีดีขึ้นนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณนะครับ ผมนะครับที่ช่วย อ่าช่วยติดตามนะครับ ผมที่ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ ผมเนาะ <laughs> ก็วันนี้นะครับพ่อควานก็พาน้องนะครับ ไปอาบน้ำมูลนะครับ น้องไม่กล้าลงนะครับ น้องไม่กล้าลงนะครับ อ่าน้องไม่กล้าลงนะครับ <laughs> เพราะว่ายังไม่ชินนะครับ ก็เพิ่งไปนะครับเนาะนะครับ ว่าจะ อ่าพอดีนะครับก็ <coughs> ก็ไม่ชินด้วยนะครับ น้องก็ไม่กล้าลงนะครับ อาบนะครับ แล้วก็ขากลับนะครับ มาเจอ <laughs> รถนะครับ ผมที่จะ อ่าตั้งเสาไฟนะครับ ก็พอดีนะครับอ่าแม่ควานได้ไปบอกนะครับ ว่าให้หยุดก่อนนะครับ พอดีหยุดแล้วนะครับอ่าเจ้าของรถนะครับ ดันไปยกอ่าที่อ่าขุดดินนะครับ เสียงดังนะครับ น้องก็เลยตื่นตกใจนะครับ ก็เลยวิ่งเลย <laughs> แม่ของเขาว่า วิ่งนะครับ พาลูกวิ่งเลยนะครับ ก็วิ่งไกลเหมือนกันนะครับ กว่าจะมานะครับ ต้องรอให้แมคโครอ่าต้องรอให้รถนะครับ ที่หยุดทำงานนะครับ แล้วก็มาจอด อ่ากลางทุ่งนานะครับหลบอ่าน้องปันฝันนะครับ ให้น้องปันฝันไปก่อนนะครับ ก็วิ่ง <coughs> ประมาณแปดร้อยเมตรนะครับ วิ่งแปดร้อยกว่าเมตรนะครับ <laughs> โอ้ยวิ่งไกลนะครับ แม่ของเขากับ ลูกสาวนะครับ โอ้ <coughs> ก็เลยกลับมาบ้านนะครับ ให้กินน้ำนะครับ แล้วก็อาบน้ำให้น้องนะครับ น้ำที่เหลืออยู่ในอ่างนะครับ ที่พ่อควานได้อ่าใส่อ่างอ่างของน้องนะครับ ก็ตักขึ้นมาตักตักขึ้นมานะครับ ใส่คลุมาอาบให้น้องให้น้องกินนะครับ ให้น้องและอาบเสร็จแล้วก็น้องได้นอนนะครับ นี่ก็เพิ่งตื่นนะครับนี่ อ่าเพิ่งตื่นนะสะดุ้งตอนที่อ่ารถ อ่าส่งจับรถมานะครับ ถอยมานะครับ น้องสะดุ้งแล้วก็ตื่นขึ้นมานะครับ <laughs> นี่ก็พ่อควานก็ให้กินน้ำแล้วก็อาบน้ำให้น้องนะครับ แล้วพ่อควานก็ได้อ่าหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ว่าสับรถได้มาแล้วนะครับเนาะ เพราะว่าสั่งมา อ่าเป็นอาทิตย์แล้วนะครับผม <laughs> อ่าบางทีก็แม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ว่าเอ๊ยยังไงเนาะนะครับผมนะครับอ่าให้คะแนนไปแล้วนะครับสับปะรดยังไม่เห็นมาเลยนะครับ หรือเอาคะแนนไปไหนเนาะนะครับ <laughs> ก็ตอนต่อก็ต้องรอตามคิวนะเนาะคุณแม่นะครับ ผมต้องรอตามคิวเด้อนะครับพ่อควานก็ อ่าไม่ได้เอาคะแนนส่วนนี้ไปไหนนะครับ เพราะว่าเราสั่งเขาแล้วนะครับ เราเขาก็ต้องวิ่งตามคิวเนาะนะครับ เพราะว่าช้างก็ตกงานเยอะนะครับ ต้องเข้าใจเนาะนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ก็วิ่งหลายคันอยู่นะครับ ผมแต่ก็ไม่ทันนะครับ เพราะว่าช้างตกงานนะครับ ได้มากลับมาอยู่บ้านหลายเชือกเลยนะครับเนาะ <laughs> นี่น้องก็ นอนนะครับ ดีใจนะครับ ผมที่ได้ช่วยเหลือนะครับ อ่าได้สับปะรดให้แม่กินนะครับ ดีใจ <laughs> เอ่อ อ่าดีใจนะครับ ดีใจ หวาน <coughs> โอ้คุณหนู ท่าอะไรนี่ ฮะ ท่าอะไรครับ โอ้วันนี้รู้สึกว่าฝนจะตกนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ลมเริ่มมาแล้วนะครับ ผม โอ้ นะครับ <coughs> โอ้ อ่ะอ่ะ คันเป็นด้วยโบ นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับน้องหน่อยเด้อนะครับ ช่วยกดไลค์ให้น้องหน่อยนะครับ ช่วยแชร์นะครับ ต่อๆกันด้วยนะครับเนาะนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับเผื่อจะได้ มีกำลังใจสู้ต่อไปนะครับ สวัสดีนะครับ